สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่สถานีบขสจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เก็บบรรยากาศรถเข้าออกในบขสสุรินทร์นะคะ ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ เก็บบรรยากาศรถเข้าออกในบขสในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในบขสกันนะคะ ไปเลยค่ะก็มาเก็บบรรยากาศการเดินรถนะคะ รถก็ออกไปหลายคันแล้วนะคะ ที่จอดอยู่ก็คือกรุงเทพสุรินทร์นะคะ เบอร์ สามสิบเอ็ด สามสิบเก้า กรุงเทพสุรินทร์นครชัยแอร์นะคะ เราไม่ได้มาเก็บบรรยากาศในบขสหลายวันแล้วนะคะเพื่อนซีก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาเก็บบรรยากาศในสถานีบขสสุรินทร์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ สถานีขนส่งบขสสุรินทร์นะคะ จุดรับส่งผู้โดยสารทางบกนะคะที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็ในสุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นศูนย์รวมรถโดยสาร รถยนต์ทุกชนิดนะคะ รถตู้รถบัสรถสองแถวนะคะ รับส่งนะคะ เดินทางเข้าทั่วประเทศไทยนะคะ เพื่อนซีก็จิกจ่อตองจองตั๋วกันได้เลยนะคะปัจจุบันก็จะมีระบบออนไลน์นะคะ ให้จองได้ทางออนไลน์ได้นะคะเพื่อนซีฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งขารถตู้นะคะ รถตู้สุรินทร์ช่องจอมรัตนบุรีนะคะ แล้วก็รถสองแถวก็จะมาจอดอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทางฝั่งทิศตะวันตกก็จะจอดเป็นบางส่วนนะคะ ก็ ทุกคนก็เลือกใช้บริการ เส้นทางได้นะคะที่จะไป เดินทางไปไหนนะคะก็ จองตั๋วเดินทางกันได้เลยนะคะ ก็จะมีนครชัยแอร์นะคะนู่นกำลังที่จะออกแล้วนะคะนครชัยแอร์นะคะ จะวิ่งอ้อมก่อนแล้วก็จะออกฝั่งนี้นะคะเพื่อนซี นะคะ อันนั้นก็จะเป็นรถสองเจ็ดสี่ปหนึ่ง นครราชสีมาสุรินทร์นะคะ ขนส่งหลักก็จะมีรถเก้าเก้านะคะก็เป็นของ หน่วยงานนะคะเก้าเก้านะคะ ตั๋วโดยสารก็สามร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะคะ เก้าเก้าใช้บัตรสวัสดิการ แห่งรัฐก็ใช้ได้นะคะใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ ใช้ในด่วนเก้าเก้าได้ในการเดินทางนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ใช้ได้กับรถ ด่วนเก้าเก้าแล้วก็รถไฟนะคะเพื่อน เราไม่แน่ใจว่านครชัยแอร์ใช้ได้หรือเปล่าแต่เราคือถามนครชัยแอร์เลยว่า บัตรสวัสดิการใช้ไม่ได้นะคะแต่คนอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวก็สืบสอบถามดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ก็คือนครชัยแอร์นะคะก็จะเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพสุรินทร์นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขาออกนะคะ คันนี้ก็จะเป็นร้อยเอ็ด สุรินทร์นะคะเมืองสวงนะคะ คันนี้นะคะ ร้อยเอ็ด บขสก็จะมีรถตุ๊กๆนะคะ มอไซค์ตุ๊กๆแล้วก็ แท็กซี่นะคะไว้รอ รับส่งผู้โดยสารนะคะ นครชัยแอร์ กำลังเข้ามานะคะที่ กรุงเทพสุรินทร์สนมนะคะอันนี้วิ่งสายบ้านแอดมินนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรถสุรินทร์ลำดวนหนองยาว นครชัยแอร์เข้าก็จะไปจอดอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แดดแรงมากนะคะสี่นะคะแดดแรงมากนะคะ ฝั่งรถตู้นะคะ เข้ามาก็จะมาจอดอยู่มุมนี้นะ กรุงเทพสนมนะคะ เพื่อนนี่คือบรรยากาศในบขสสุรินทร์ช่วง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกานะคะ เราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่าน ได้ชมกันในวันนี้นะคะ อันนี้ก็ตกวันพุธที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ รถเข้าออก ช่วงสายๆนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ แดดแรงมากนะคะ เอฟ ซี วันนี้ แดดแรงมากนะคะ ตอนเช้ามาก็อากาศ เย็น สดชื่นนะคะแต่ว่า ถ้าสิบโมงขึ้นไปก็จะร้อนแผดเผาเลยนะคะจะเข้าหน้าแล้งแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะทุกคนทุกท่านเป็นห่วง F F เอฟ ซี นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ ก็ อากาศทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มลพิษทางอากาศก็เยอะ สวมแมสสวมอะไรกันด้วยนะคะเพื่อนซี กันฝุ่นนะคะไม่อะไรนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็พาทุกคนทุกท่านมาชมบรรยากาศในบขสสุรินทร์นะคะเราก็ แนะนำเส้นทางต่างๆก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะ เป็นกำลังใจให้เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการ ทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ